เปิดมาแบบไอกันเลยนะครับ อ้าว สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ MR.RAP ALLDAY ซึ่งผมจะมาเล่น Terraria มุกเดิมนะครับ เสียงนี้แย่มาก ซึ่งผมมาอยู่กับ Deadpool อีกครั้งนะครับ
เออตอนแรกพวกเราก็แบบ มันมีแบบเป็นมาหาของครับ
วันนี้เราจะมาตีค้อนกันนะครับ ว่าเราจะได้อะไรกัน Let's go
เหมือนเราไม่ค่อยได้พูดเลย
ก็นั่นนะดิ อีโต้เป็ด
เออคุณเบียร์คุณแซนคุณ แซมชอบทำเสียงคริสคิปเปอร์
No problem ไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้ทำเว้ย
คิปเปอร์วันพี่
เออ
เย้ผมใช้กล้วยบ้านฟาดหน้าอยู่ ไม่ดับอะไร
ไม่ดับ ไม่ดับ
จะกลับไป safe safe zone เลย นี่น่าใช้กล้วยเลย
เออ
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่าเราได้ rocket launcher ยี่ห้อซัก ซัก it everywhere
ซานตาคลอสยี่ห้อใหม่มาแล้วตึ๊ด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 ซานตาคลอสยี่ห้อใหม่มาแล้วที่ทุกคนต้องการเออ
หน่วยสวัสดิ์
หน่วยสวัสดิ์ตายไปเรียบร้อย
โอเคพอแล้ว
เซนเร็วๆอีกแล้ว
ว่า ยิงให้อยู่เนี่ย
เรา
เฮ้
เอ้ยมีคนมาต่อต้านเองรุ่นเลย
ใครบังอาจ
มันเองนี่ยิงรัวๆจนเราไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
โหดเกิน
โอ้ยพี่โท
เจอแล้ว
พี่เต้พี่เต้พระเจ้าหำสีฟ้ามาทำไมมาเออเออเออ
ไปยิงอยู่อ่ะเฮือโดนสไนเราตายมันเหมือนเรายิงปุ๊บแล้วหน้าสะบัดตามเกมไปเลยอะไรเนี่ยได้ข้าวต้มอีกแล้ว
กำลังไปรักษาตัวอยู่
นี่เปิดไม่ได้แล้วเข้ามาวิจ๋าไป
อีกสิบวิพี่เทพทูก็มา
เออ
เอ็งเชื่อเราไหมล่ะ
ขอกลับ safe zone กันดีกว่า
รับรองที่พี่เทพทูโยนค้อนมาแน่
แน่นอน และเราก็รู้อยู่แล้ว
แต่ว่า
ว่ามันต้องเกิดอะไร
อยากได้หนังสือสวดแมว
งั้นเอาข้าวต้มมาก่อนแล้วกัน
เอ้ยจะว่าไปเอาไปขายแล้วนี่หว่า
ก็ใช่ไง แต่เรามันรวย
นี่ไงอีกสิบวิจริงด้วย
<coughs> ข้าลงมาจะแล้ว นะโมพุทโธลิโพกระทิงแดง เยี่ย
ไม่ลงอะไรจ้าอู้เอ็นมีเอ็นนำหน้า หนังสือหนังสือแมว
What the hell เสียงไม่มีอยู่เนี่ยอย่ามาลองนะเซ <laughs> ดูเสียงดิ
ไปแล้ว
ผมกลายเป็นเสียงแหบแล้ว แหบต้องมีเสียง
อีกหนึ่งนาที พี่เทพทูมาตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้โห เทพโทรมาโคตรเร็ว
หนังสือสวนแมวอ่ะ
อยู่ในอยู่ในกระเป๋า ลงจากกางเกงมานะโมพุทโธลิโพกระทิงแดง
ดอกแล้วเองจะแบ่งให้เราไหมเนี่ย หึ
ไม่รู้ดิ น่าจะแบ่งอยู่ ดับด้วยใจเย็นไว้ก่อน
ไม่ดรอปไม่ดรอปไม่
ดับสิ ลาก่อนใกล้ตายแล้วภายในสามวิ สาม สอง หนึ่ง
รอด
บรา <laughs>
มาแล้ว โอ้พี่เทพทูมาไวจริง
สู้กันได้เปล่า
ได้อยู่ใช้เคียวอยู่เนี่ย ใช้เคียวจริงๆเนี่ย
อือหือใช้เขียว โอ้โห
เออเออ มาสู้ด้วย เออ
ทิ้งทิ้งไว้ ไปอยู่บน safe zone ไปอยู่บน safe zone
โอเค
เราบอกเอง Get away get away get away
ไม่ได้ปิดครับ
What is
ได้ไหมเนี่ยเจอไหม
ไม่รู้ว่ามันตายยังอะหรือว่าเราฆ่ามันได้ตอนไหนก็ไม่รู้ <coughs> เสียงแหบยังจะอัดยัง cast เกม
มันไปแล้ว
โคตร โคตรขยัน <laughs>
พยายามหาค้อน
ไม่ แต่ว่าเสียงแหบยังจะ cast เกมอะ
อะไร
สี่กระป๋อง
ไม่โอสิบกระป๋องไม่เลย
เดียดทูพี่เทพทูมาแล้ว
ร้อยห้าสิบสอง
ไปเอาลาตาก่อนก็ได้ไป
ร้อยห้าสิบบาท
ไม่
นั่นนี่
เอื้อ แอมได้ แอมได้
สามบาท ไหนเบียร์ เอาแต่ตังค์
What the
เราตายยัง ยังรอด จะว่าไปที่เทปทูมา
teleport มันเจ๊ง
ไม่จริงหรอก อืม กำลังนั่งอยู่ดี
What the fuck? What the fuck is this? เออ มาได้สักที
รอดแล้วครับแม่
นอนไปเลย
โอ้โหพี่เทพทูมาทำไมกัน ผมไม่ต้องการพี่เทพทูตัวดี
เจ้าได้เก็บตังค่าไปหรือเปล่า
ไม่เก็บ
งั้นเจ้าสู้เองก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวข้ามา ไปไปอัญเชิญก่อน
ทำให้เจ้าต้องช่วยเงิน แต่เจ้าไม่ช่วยข้าหรือ
ดีแล้วเขาเรียกว่าเทพทูไร้เทียมทาน เทพทูไร้เทียมทานเนี่ย แล้วเบื่อเสียงตัวเองใช่ไหมเลย
เล่
มันต้องไม่ใช่ทาน
เล่
วัด โอ้
พี่ได้ถูกไปแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวกำลังไปเดี๋ยวนี้แหละ ทุยผิดอัน อันไหนวะเนี่ย เอ้า หาย ไม่ใช่อันนี้หากแล้ว ไปละ
เออพี่เทพส่งไปแล้วอะ
ยังไม่ไปต่างหากเจ้ามั่ว
ถ้าไปจริงอะ
ก็นี่ไง เนี่ยแป๊บเดียวตายอะ ดับโล่
ไม่ใช่อะ
เที่ยงอีกละ
เออเอ้ยแค่หนึ่งเอง
Oh yeah, it's so cool.
ได้โลไป หนึ่ง เสียตังค์ไปฟรีเลย เอ้ยเก็บตังค์ดีกว่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เงี้ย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  L and L again. Stupid L.
ใช้ปืนดีกว่า ไอ้
ของเราใช้ปืน
ปืนอะไร
ปืนพี่ทอมาแล้ว
มาแต่เมื่อไหร่กำลังเข้าไปนะจ๊ะเอ้ย แต่เรา ไม่กินไอที่เพิ่มให้มันเยอะขึ้นนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมงั้นเหรอเอ้ยเดี๋ยวเพิ่มด้วยก็ดีนะ เห็นค้อนอ่ะ
<laughs> เอาปืนกลนี่ไหม อาวุธค้อนนี่ drop สามเปอร์เซ็นต์ โคตรยาก
เขาเรียกว่าคิดได้ง่าย
เช็ค
ไม่ครับ
ไม่ครับ ไม่เคยขี้
พี่เทพทูอ่า
ไม่เคยโตด ไม่ครับ
ได้แล้ว
ไม่ครับ and ไม่ครับ
อีกหกสิบวิพี่เทพทูจะมา พูดปุ๊บเป็นจริงอะ โอ้โห
โอ้มาละ
หนึ่งนาทีจริงด้วย
cover หน่อยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแป๊บ
ชิบหาย
เอา อุ้ยอุ้ย
โอ้ยชื่อ ลืมเลย แหละ
ขาลงไปเฉยอย่างนี้แหละ
เจ้าเก็บตังค่า
ยังไม่ได้เก็บเลยเพิ่งจะลงมา
งั้นพี่ทูจงจงอึดต่อไปชั่วนิรันดร์จนกว่าข้าจะไปถึง
มันมันไม่อึดแล้วล่ะ มันมันมันใกล้ตายแล้วล่ะ ตายด้วย
ไม่ตอบอะไร
ไม่ดรอป <laughs>
ไปแล้วไม่สน นึกเอาตังค์เก็บ
โอ้โหยิงทะลุประตู ยังโหดจริง
โอ้โหพี่เทพทู
งั้นเอานี่ไป มาแล้วเหรอ
ไม่เชื่อฟังเสียง
โอ้โห เชื่อแล้ว ใช่ไหมนะ ขอเคลียร์ safe zone ก่อน
ทำไมไว้ค้างอย่างนี้
I help you โคตรกระตุกเลยตอนนี้
เหมือนกัน ไม่
ไม่ drop ไม่ drop
ไม่ดอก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 เอ้ย เออเราออกนะ
ทำไมอ่ะ
มันกระตุก
เอาน่ะ จบสงครามนี้กัน เราให้พวกเราตาย เอ็งนี่อายุไม่ยืนยาว
ช่าง
เอ็งนี่ไร้จรรยาบรรณ
ปกติ
เอานี่กะ แล้วนี่เลือดเต็มแล้ว ตอนนี้เลือดลดแล้ว
โอ้ได้ไทยบี
อุ้ยดอกคลี ได้มาแล้ว Daring Key Band โอ้ พี่ทอ
ไม่ดอก เชื่อไหมล่ะ
แล้วนี่สามารถสู้ได้ตัวคนเดียวได้อะมีแต่เองที่ไม่ได้
ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราใช้ปืน
ปืนอะไร ปืนไม่ครับ
มาแล้ว
Everything พี่ท้อ มาอีกแล้วเหรอ เพิ่งจะรู้นะเนี่ย ต้องนโมพุทโธให้ร้ายชาติไม่น่าลง ฝาก
ไม่ดอกอะไรครับ
ไป safe zone ละ
ไปด้วย ไปเก็บตังค์ หัวพี่เทพทัวร์มา
เราดับขี่อ่ะ
มาทำไมวะ ไม่ต้องมาไปก็ดูเลือดได้ไม่หว่าเอ้ยพี่เทพทัวร์มา
เอา
อ่า
สู้คนเดียวก่อนนะแป๊บนึง
เออเรายอมสู้ดู
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
สู้ โอ้เราสู้เดียวได้แล้ว
เป็นไงบ้าง
เออ
ไม่ได้สู้คนเดียวก็ไม่ได้ทำให้หำคนใหญ่ขึ้นมาหรอก
เออที่จริงเราสู้มันได้คนเดียวตั้งหลายครั้งอะ ทำไมของเราตายบ่อย
เราเองใช่
ที่จริงการชนะพี่เทพทูคนเดียวก็ ง่ายสุดๆแล้วเนี่ย ขนาดขนาดใช้ของกากก็ยังสู้ได้เลย ชิบหายลืมไป
<laughs>
ลืมไปเดินช้าขึ้น เออออก
มันมีไอตัวนักเวทอะทำให้เราเดินช้าขึ้น
นั่นแหละพี่เทพทูมันว้า
โอ้โหพี่เจฟูมาแล้ว
ย
มาปิดฉากคลิปนี้กัน
โอเวอร์วอช เออพี่นอนหายไปสักที
โอ้ยครับ ดับ
ไม่ drop
ดับ ดับ
เอ้ย drop drop โล
ดับโล
ทำไมมี
โอเคละ เอาละครับ ผมต้องมาขอจบเพียงแค่นี้ครับ กับคลิป เกม Terraria โอเค see you with the next video.
See you this video.
บ๊ายบาย จบไหม
เอา
โคตรแรงอ่ะ บ๊ายบาย
อย่าเพิ่ง
ทำไมอ่ะ บ๊ายบาย